สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ปะกับผม อ้ายเจมส์กับ
น้องแพรเจ้า
วันนี้เฮามาอยู่กั๋นตี้ร้านลาบ
ลาบลู่ป้านางเจ้า
เดี๋ยวเฮาไปผ่อกั๋นตังในเลยครับ
ไปเลย
มาแล้วครับ ขอกับข้าวเปิ้นแต่ละอย่าง น่ากิ๋นทั้งนั้นเลยเนี่ย
แม่น หอมหอมเลยเจ้า
อยากละเฮ้ย มาเลย เมนูแรกน้องแพรมา
เมนูแรก ลู่ นี่ ขาดบ่ได้ก็ต้องใส่หมี่ตวย
มา น้อง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเจ้า
มา
มา
เหมาะ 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 เหมาะ
เหมาะขนาดเลยเจ้า
แหมอันนี้เลยนี่ ลาบงัว ไป
ตึ
งเหนียวตึงขม เหมาะหาครับ
ถ้าสำหรับคนตี้บ่มักลาบดิบ เฮามีลาบสุกเจ้า ลาบหมูสุกของโปรดน้องแพรเลยเจ้า
แล้วตี้ขาดบ่ได้แหมอัน อันนี้บ้านน้องฮ้องหยัง
อันนี้กะบ้านน้องฮ้องอ่อมหมู
จิ้มแล้วเหรอ มา
ต๋อนนี้เพจเราและนายเจียงฮาย ฮับรีวิวสินค้า ขายไม้ ขายผัก ขายตอก ขายป๋า ขายสะปะสะเปด ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าจะเป๋นงานตงงานแต่ง ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ สนใจ๋ติดต่อพวกเฮามาได้เน่อ ทีมงานเราและนาย
เหมาะขนาด
น้ำแกงเปิ้นหอมขนาด เหมาะ เหมาะ เหมาะ
เมนูเด็ดๆ ของละอ่อนหลายๆ คน นี่เลยเจ้า คั่วไข่ใส่จิ้นส้ม
พร้อม ไป
ลำขนาด
กลิ่นเด่นของจิ้นส้มมาเนี่ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องครับ อันเดี๋ยวผมขออนุญาตจดนี่ครับเน่อ
ไป ลุยไอ้เจมส์
กัดต้องแต๊เฮ้ย โอ้ นี่ใผนี่
โอ้ ก็เนี่ยก่ะอ้าย ป้านางอะ เจ้าของร้านลาบลู่นี่ก่ะ เปิ้นเปิดมาเป๋น 40 กว่าปี๋แล้วนะ
เปิดมา 40 กว่าปี๋เลย
แม่น
ร้านลาบอยู่ตี้ไหนก่อครับแม่
อยู่ประตู๋ 2 ม.ราชภัฏนี่เจ้า บ้านป่าแฝกเจ้า ขอบคุณจะนักนะเจ้าตี้มาอุดหนุนวันนี้ มาแวะกั๋นบ่อยๆ เพราะป้านางจะมีลาบ มีหยังหลายอย่างอยู่
ฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับเนาะ มาอุดหนุนร้านลู่ลาบป้านางได้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอลาปี้น้องกั๋นไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ
เจ้า
สวัสดีครับ บาย